โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางต้นกุหลาบกันนะคะ เนื่องจากว่ากุหลาบเราเนี่ยต้นเล็ก แต่ว่ากระถางเราต้นใหญ่ เราก็เลยจะเปลี่ยนมาใส่กระถางเล็ก เนื่องจากว่าถ้ากระถางใหญ่เนาะ เวลารดน้ำแล้วแบบต้นมันเล็กเนี่ย มันคายน้ำออกไม่ทันเนี่ย มันจะทำให้รากเน่าได้เนาะ โอเค เราก็จะมาดูอุปกรณ์กัน ก็มีกระถางใบเล็ก มีหินฟอสเฟต เอ่อ เราหรือเรียกอีกอย่างว่าหินภูเขาไฟเนาะ หรือเราจะใช้แบบถ่านแทนก็ได้เนาะ มีดินแล้วก็มีนี่ตะกร้า เอาไว้แบบเพิ่มอากาศให้กับรากของต้นกุหลาบเนาะ ความจริงดินก็ไม่ได้แน่นมากนะ แต่ว่าเพื่อให้มันแบบดึงต้นกุหลาบออกมาได้เนาะ ทำไงดีอะ ฮ่าฮะ ก็จะสับสับดินขึ้นมา อึ๊บ โอเค โอเค ตอนนี้เราได้ต้นกุหลาบเราแล้วนะคะ ถึงจะพยายามให้มีดินติดมาเยอะที่สุด แต่ก็ได้แค่นี้เพราะว่าดินมันร่วนมากเนาะ เพราะว่าดินเราทำเองเนาะ ต่อไปเราก็จะไปมาต่อกันที่กระถางนี้เนาะ กระถางเราก็เก่าๆหน่อย เราก็จะใช้นี่ใส่ไว้เพิ่มอากาศให้กับราก แล้วก็เจ้านี่หินฟอสเฟตของเราเนาะ เทลงไป น่าจะเทหมดเลยนะ อืม โอเค เทเลย อืม ใส่ให้ท่วมเลยนะ เดี๋ยวเราไปหาหินมาเพิ่มก่อน หินเหมือนหินจะไม่พอ เนื่องจากว่าไอหินอันเก่าเนี่ย ไอหิน <laughs> หินใหม่เราไม่พอนะ เราเลยเอาหินเก่าจากกระถางเดิมมาใส่เพิ่มเนาะ ให้ท่วม ท่วมแบบนี้เลย ให้ท่วมแบบนี้เลย นี่เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ดินเข้าไปเนาะ ก็นี่เป็นดินเดิม แล้วก็เราจะไปเอาดินหมักของเรามาใส่เพิ่มเนาะ โอเคนะคะ เป็นดินเดิม ก็คือมันมีความร่วนซุยอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะมาเอาดินที่เราหมักไว้อะ หมักไว้ หมักกับใบฉำฉาเนาะ เนี่ยเห็นไหม ยังมีใบฉำฉาเห็นไหม มันจะมีแร่ธาตุเยอะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ผสมเข้าไปเยอะๆเนาะ โอเค บอกไปว่าไอ้ใบฉำชาเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วเนาะ มันจะช่วย เอ่อ เพิ่มไนโตรเจนให้กับรากของพืช เพิ่มไนโตรเจนให้กับพืช ประมาณนี้ แล้วเราก็จะ เรียบร้อย เลยแกบจ้า ความจริงต้องใช้แกบที่แบบ อายุเยอะกว่านี้เนาะ แบบว่าแกบที่มันเก่ากว่านี้เนาะ เพื่อแบบถ้าแกบมันยังใหม่อะ มันจะทำให้ อะไรอะสารอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> มันทำให้รากพืชมัน เจริญเติบโตไม่ค่อยดีเนาะ แต่อันนี้เราไม่มีเราก็ใช้ไปก่อน แล้วก็ เอ่อ ขุยมะพร้าวก็ต้องใช้นะ แต่ว่าเนื่องจากว่าในดินเก่าเรามีขุยมะพร้าวอยู่แล้ว แล้วก็ใช้แค่นี้พอ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะผสมให้เข้ากัน แล้วก็เอาไป ใส่กระถางของเรานะคะ โอเคเลย ผสมดินกัน ผสมดินให้เข้ากันเลยเนาะ เราก็ใช้มือของเราเนี่ยแหละไปเลย ถุงมงถุงมือก็ไม่มี <laughs> มีแต่ก็ขี้เกียจใส่เนาะ ผสมให้เข้ากัน ความจริงไอ ใบชำฉาหมักนี่คือเราหมักกับดิน แล้วก็ หมักกับขี้วัวแห้ง หมักประมาณเกือบปีแล้วอะ ก็ มันก็จะมีธาตุอาหารเยอะมาก ประมาณนี้ ผสมดินเข้ากันแล้วเนาะ เนื้อเข้ากันเรียบร้อยละ โอเค เราจะรีบถ่ายนะ มันแบตกล้องเราจะหมดละ เออ เทดินลงไปเลย อุ้ย <laughs> เท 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 กะพอประมาณว่า เราอยากให้ ต้นไม้เราสูงแค่ไหนเนาะ เอามาใส่ดูก่อน ก็จะประมาณต่ำไป โอ้ มันก็ เฮ้ย เทหมดเลยก็ได้ เทหมดเลย น่าจะสูง โอเคแล้วนะ ทำให้มันนุ่มๆหน่อย ได้ไหม ประมาณนี้ เวลาปลูกเนาะ เราจะหั่นไอ้ตัวเนี้ย ตัวกิ่งข้างหน้าเนี่ย มาข้างหน้า เพื่อให้มันโดนแดด มันจะได้แตกยอดใหม่ออกมาตรงนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะผสมดินแล้วก็ กลบให้เสร็จเลยแล้วกันเนาะ แบตกล้องเราจะหมดละ โอเค ตั้งให้ตรงนะ เรามีตัวช่วย นี่ไม้ <laughs> โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ต้นกุหลาบก็อยู่ตรงกึ่งกลางกระถาง เราก็จะเอามาพักไว้ใต้ต้นไม้เนาะ ให้มีแดดรำไรให้มันได้สังเคราะห์แสงสร้างอาหารบ้าง แล้วก็ เพื่อไม่ให้คายน้ำเยอะเนาะ ถ้าแดดแรงอะไรเงี้ย จะได้แบบ แบบ <laughs> แบบอะไร จะได้แบบฟื้นฟูตัวเองได้แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการรดน้ำแล้วก็จบคลิปแค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบายทุกคน ต้นกุหลาบที่ไม่รู้จะรอดไหม รอดแหละ นี่ ตาใหม่ รอดแน่นอน รอติดตามได้เลยค่ะ บ๊ายบาย